สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮงปภาโสครับ กับเหรียญเลื่อนฐานะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2562 นะครับ ออกวัดสะตอน้อยจังหวัดจันทบุรีนะครับ รูปแบบเหรียญการจัดสร้างเนี่ยต่างๆก็จะเป็นรายการจองทั้งสิ้นเลยนะครับ รูปแบบของเขียนว่านี่ครับติดใบรายการชัดเจนนะว่าเลื่อนฐานะนะครับหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเหรียญเสมานะครับนี่เสมาพิมพ์เต็มองค์นะครับ เป็นงานกึ่งกลางพุทธศิลป์ด้วยนะ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับอักขระเลขยันต์และเขียนว่าเลื่อนฐานะ อย่างนี้เลยข้างบนเป็นพระพุทธนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างแต่ละรายการกันก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีตัวอย่างมากมายหลากหลายรายการมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ชุดทองคำก็เนื้อทองคำก็มีบ้างนะครับเนื้อทองคำก็จะมีอยู่25 ชุดนะครับ ส่วนเนื้อเงินรายการจองก็จะมีเนี่ยถ้าเนื้อทองคำเนี่ยรายการขึ้นว่าเลข1นะครับเนื้อเงินจะขึ้นว่าเลข2นะครับก็คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำไอ้ขอบทองคำเนื้อเงินยานจิวเวลรี่ต่างๆนะครับราคาจองก็ประมาณนี้เลย ส่วนรายการที่3เนี่ยก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ มหาชนวนมวลสารนี่ก็สร้างโอ้โหดูราคาจองเป็นพันเหมือนกันนะส่วนเนื้อ 3K มีตัวอย่างพอดีเมื่อกี้เนื้อ 3K เนื้อ 3K เนี่ยจะเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4เนี่ยเป็นเนื้อ 3K เนาะนี่ผมมีตัวอย่างของ 4.2 นะครับ 4.2 ก็จะเป็นเนื้อ 3K งานจิวเวลรี่เนาะโอ้โหราคาจอง900นะ จะสร้างแค่499 เหรียญนะครับ ส่วนเนื้อปากก้าคือรายการที่5นะครับ รายการที่ 6 ก็จะเป็นเนื้อกะไหลทอง วันนี้ตัวอย่างกะไหลทองเนี่ยมีครบทุกเนื้อเลย รายการที่1 6.1 6.2 และ 6.3 นะครับรายการนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆด้วยนะโอ้โหสร้างน้อยนะแค่555 เหรียญราคาจอง550 บาทเลยนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวให้ดูนะครับก็จะเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงลงยาน้ำเงินและลงยาลายธงชาตินะครับ รายการที่7ก็จะเป็นเนื้ออะไรครับเนื้อปอกลูกปืนงานหน้ากากนะครับและรายการที่8เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็จะมีรายการพิเศษข้างล่างเห็นไหมครับ นี่ครับตอกดอกจันตอกนี่ครับว่าชุดกรรมการตอกโค้ดกรรมการทุกเหรียญนะครับจัดสร้างแค่99ชุดคือรายการที่3ครับ รายการที่3ก็จะมีรายการที่1ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับชุดกรรมการเหรียญที่1เนี่ยจะเขียนว่าเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยนะรายการที่2ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองคำส่วนรายการที่3ที่ผมมีเนี่ย อันนี้จะเป็นเนื้อกะไหลเงินลงยาฟ้าทั้งเหรียญครับขอบจิวเวลรี่องค์ชุบนาคนี้จีวรให้4เหรียญนะ1ชุดรับ6เหรียญเนี่ยราคาจอง 15,900 บาทนะครับอ่ะมาดูกับรูปแบบเหรียญความสวยกันเลยเหรียญแรกที่บอกคือเป็นชุดกรรมการนะครับนี่ครับชุดกรรมการนะครับงานกับงานจิวเวลรี่นะนี่ครับต่อโค้ดตัวนะที่สังคติต่อคำว่ากรรมการนะครับลงยาพื้นฟ้าคุยพื้นนะครับงานพุทธศิลป์ด้านหลัง ก็เป็นนี่ครับพระพุทธ ต่อโค้ด101มีโค้ดภาษาจีนด้วยเขียนว่ารุ่นเลื่อนฐานะ นะครับนี่นะเหรียญที่1นะครับ รายการนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆอยู่นะใครสนใจก็ เดี๋ยวรอในไลฟ์สดประจำวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลยนี่ยังมีอยู่นะครับซีนเดิมด้วยนะรายการที่3นะครับส่วนรายการที่ 4.2 ที่เราดูไป 4.2 เป็นรายการอะไรนะครับ เป็นรายการเนื้อ 3K เนาะ 3K ถ้า 4.2 นี่เป็น 3K นะครับราคาจอง900นู่นนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นงานจิวเวลรี่นะครับเนี่ยเป็นกับ 3K พ่นขัดเงาพ่นทรายนะต่อโค้ดภาษาจีนด้านหน้านะครับแล้วก็โค้ดตัวน้าที่สังคติเหมือนเดิมนะครับด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหนี่ กึ่งคล้ายๆเหรียญหล่อด้วยนะครับนี่ครับหมายเลข422เนาะจัดสร้างเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะ499เหรียญนะครับ ข้างหลังเป็นยันน้ำเต้าด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อ 3K นะ ส่วนรายการที่ 6.1 6.2 6.3 เนี่ยพี่ๆท่านใดสนใจก็ inbox ได้เลยนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์รอได้เลยเนี่ยมีแบ่งปันเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นภาพปี 62 เลยนะ เฮงนี่ครับเลื่อนฐานะโอ้โหอันนี้คือเนื้ออะไรนะครับเป็นกะไหลทองยาแดงนี่กะไหลทองนะ เลขโค้ดตอกอยู่ข้างหลังครับเลขข้างหน้ามีโค้ดอะไรไหม อันนี้เป็นนี่โค้ดภาษาจีนครับนี่โค้ดภาษาจีนเหมือนกัน อันนี้เป็นกระไหลทองยาแดงนะครับขอบคล้ายขอบเงินนะครับนี่ต่อไปครับ รายการที่ 6.2 นะครับรายการที่ 6.2 ก็จะเป็นกระไหลทองเหมือนกันแต่เป็นกระไหลโอ้โห กระไหลทองลงยาจีวรพื้นน้ำเงินครับโอ้โหเขาเอาสีเงินเงินมาตัดได้ดีนะครับ นี่ นะครับกระไหลทองเหมือนกันอันนี้หมายเลขอะไรเนี่ย46นะครับโค้ดก็เป็นโค้ดภาษาจีนเหมือนกันนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับรายการตัวอย่างเป็นรายการที่ 6.3 เป็นเนื้อ กระไหลทองลงยาลายธงชาติครับนี่ลงยาลายธงชาตินะครับก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ